โอเคตามนี้นะโอเค
อืมรับทราบกันตามนี้ขยายไปที่อื่นๆอีกเดี๋ยวก็มาแจ้งกันแล้วกัน
โอเค
อืม
ปิดท้ายจริงๆด้วยเรื่องยินดีกับผู้คน
ค่ะ ยินดีกับใครคะ
ยินดีกับ
อ่ามาละมาละพร้อมอืม
ยินดีกับโอ๊ค พานทองแท้
ค่ะ
<laughs> โอ๊ค พานทองแท้วันนี้ได้เป็นพ่อคนแล้วนะ
คุณพ่อ
ภาพบนจอพ่อโอ๊ค
ค่ะ
นั่งอยู่ข้างๆตู้อบเด็กแรกเกิดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ในตู้เด็กแรกเกิดจะมีเด็กแฝดชายหญิงอยู่คู่หนึ่งใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
เด็กแฝดชายหญิงคู่นี้ก็คือ
ลูกของพ่อโอ๊คกับแม่ติ๊กค่ะ
<laughs> แม่ติ๊กนะ
ใช่ค่ะพ่อโอ๊คกับแม่ติ๊กค่ะเป็นความตั้งใจของพ่อโอ๊คกับแม่ติ๊กที่เขาอยากจะมีลูกแฝดด้วยกันอยู่แล้ว
ก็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 เมื่อเป็นพ่อคน ก็เชื่อว่าโอ๊ค พานทองแท้ก็คงจะนิ่งขึ้นเยอะ
อืม
จะนิ่งขึ้นเยอะมันเป็นธรรมชาติ เมื่อไหร่เมื่อไหร่ที่ได้เป็นพ่อคน
คุณพ่อมือใหม่ อืม ค่ะ
ถ้ายังไม่นิ่ง มันก็แย่แล้วนะ
แต่มันคงต้องนิ่งอยู่พักหนึ่งนะเพราะช่วงนี้ลูกเล็ก
ถ้ายังไม่นิ่งบ้านก็ร้อนว่ากันอย่างนั้นเถอะถูกไหมครับ
<laughs> เออเออ ถูกต้องค่ะ
แต่คราวนี้ความน่ารักความน่ารักอารมณ์ขันอารมณ์คันของของของโอ๊ค พานทองแท้อยู่ตรงไหนทราบไหมฮะ
ตรงไหนอ่ะ
ไม่ต้องเจาะข่าวไม่ต้องสืบข่าว
อืม
โพสต์บอกเลยเฮ้ยผมได้ลูกแฝดแล้ว
ค่ะ นี่ มาดูข้อความ
และไม่ต้องไปนับ ไม่ต้องไปนับเดือน
เออ
ว่า
ยังไงก็ไม่ถึงเก้าเดือนหมายถึงแต่งงานใช่ไหม
ผมแต่งกับเมียผมแต่งกับเมียกี่เดือน
เออ
ท้องก่อนแต่ง
เออ
แน่นอน
เขามีอธิบาย
อธิบาย ท้องก่อนแต่งแน่นอน
ผมและติ๊กตั้งใจจะมีลูกแฝดด้วยกันตั้งแต่ยังไม่มีฤกษ์แต่งงานดังนั้นไม่ต้องแอบนับวันแต่งนะยังไงก็ไม่ถึงเก้าเดือนแน่นอนแล้วก็มีห้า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 ขำๆไง
เออ
ขำๆไงอืม
ผู้ชายคนนี้ก็อารมณ์คันดีเหมือนกันนะ
ใช่เออมุมแบบนี้ของโอ๊คเขาก็มีนะไม่ค่อยได้เห็นมุมแบบนี้ของโอ๊คเท่าไหร่นะอืม
จะเรียกคันหรือเรียกคัน โอ๊ค พานทองแท้ก็มีอารมณ์คันๆกับเขาเหมือนกัน
อ่ะงั้นยินดีด้วยละกันคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะ
เป็นอารมณ์คันๆ ที่ก็น่ารักยินดีด้วยแล้วกัน
อืม ค่ะคุณพ่อคุณแม่มือใหม่
ก็หวังว่าเมื่อเป็นเป็นพ่อคน เมื่อเป็นพ่อคนแล้วนะ
ค่ะ
อะไรตรงนี้อะไรมันคงจะนิ่งขึ้นเยอะไหม
หมายถึงโอ๊คใช่ไหม
โอ๊คสิ
อ่ะ
ฝ่ายฝ่ายแม่เขานิ่งมานานแล้วล่ะ เขานิ่งมานานแล้วล่ะ
อืม
ภาษาผู้หญิงภาษาแม่แม่เนี่ยแกก็นิ่งแหละ
ค่ะ
เธอก็นิ่งแล้วล่ะแต่ว่าคุณพ่อคุณพ่อป้ายแดง
อืม อืม
จะนิ่งได้แล้วหรือยังเนี่ยน่าสนใจ
อ่ะติดตามตอนต่อไป